หาความ
เพิ่นจะบ่ว่าบ่วะ
ว่าหยังก็ฝากไปเถอะ พาแล้วก็ลง นั่นได้แล้วอ่ะ
โอ้เพิ่นมันจะด่าวะเพิ่นเห็นวะ
เหรอ
เออว่าเพิ่นเห็น โอ้เพิ่นก็เลี้ยวได้บัดนี้
กลับไปไหมมัน
เพราะ เออเอาออกมานี่
แค่นี้ก็เสียทีฮะ
อ๋อนี่จะเลี้ยวอยู่โอ้มานี่กับมาบ่ได้ละ
ว่าอย่าอย่าออกลุมเลย
เออดีแล้วเพิ่นเลี้ยวได้ละ
ถอยรถของโลก
ช่างสิได้นะมึงเนาะบ่ท้ายตลก
เปล่า
อ๋ออย่าเฝ้าขึ้นจอดทางก่อนด้วยอีหาม
เอาคืนแล้ว
เขินเลยเขินเลยยิ้มเลยเออ
ไปมาเดี๋ยวคืนแล้วเอาไปถอยอย่างงี้ดีกว่า
เออ เออ ไอ้เขา
ไปก็ตีไฟเลี้ยวรถคันนี้ ฝนตกซ้ำเนี่ย
อืม
อืม
บ่กล้าออกไปสิว่า ตีไฟเลี้ยวซ้ายออกขวา